ตัวดี
เก่ง
ว่าสู้ เปลวขยี้ไม่ได้
จริงเหรอ
ฝีมือเจ้าเก่ง เก่งเกินชาย หนุ่มๆต่างหมายตา บัง
นึกสงสาร
เก่งมากเก่งมากเล่ย
พี ชายที่มีหัวใจ อ่อนแอ ฝีมือของน้อง
เพราะว่านี่เพื่อนไง
พี่ นี่แน่อย่าชมน้องแค่ ทีหลัง น้องเป็นหญิง จริงอยู่ แต่ใจ นักสู้เกินร้อย ใคร ลบหลู่ สู้ ไม่ถอย ไม่ต้องมาเคยขำอะไรกัน กระซิบกระซาบกันตลอดเลยอ่ะ
เก่งไง
ไม่ได้ว่าอะไรเลยลูก
พี่ก็ชื่นชมเจ้า
อ๋อหญิงเก่งเพคะ
เออ ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ลูกแม่เก่งลูก ไม่ต้อง มาคอยข้างตัง มีเลือดนักสู้เหมือนงูพิษดูแล้วไม่ผิด ประเพอ
นี่ข้าเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่เกี่ยวเราอะสู้น้องไม่ได้
อ๋อ
เจ้าพี่นะขำตลอด
ขอเดชะ
ว่ายังไงลูก
กระหม่อมฉันน่ะรู้ตัวดี เป็นพยีนะยิ่งโตยิ่งสวยที่สำคัญที่สุดนะเก่งขึ้นทุกวันทุกวัน
ก็ใช่น่ะสิลูก
เก่งด้วย
เก่งจนผู้ชายสู้ไม่ได้แล้ว
เออ
ก็องค์หญิงอะฝึกปรือทุกวันเพคะองค์หญิงตั้งใจเพคะก็แน่นอนอยู่แล้วลูกสาวของฉันเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งเก่งแถมยังสวยติดแม่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสวยด้วย
ด้วย จริงเพคะ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
ปากหวานซะด้วย
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
ขอบคุณนะคะ
อ้าวแล้วแม่มึงล่ะ
ฮะ วันนี้แม่เปียแชร์ไม่ได้แม่ไม่มา
ขอบคุณนะคะ
แม่บอกเก็บตังค์ไว้ให้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ร้องเพลง
เสด็จแม่เพคะ
ว่ายังไงลูก
เสด็จแม่ก็ชมของฉันเกินไป แท้ที่จริงแล้วฝีมือของเจ้าพี่มินเยิงเนี่ยดีแล้วเพคะ แต่ว่าเสด็จพี่มินเยิงเนี่ย เหมือนจะมีอะไรในใจหรือเปล่า
อ้าว
มีอะไรในใจ
เหมือนจะไม่ค่อยกล้าสู้ยังไงก็ไม่รู้เพคะเสด็จแม่
มีนะมันมีแน่แต่ความในใจอ่ะ
ยังไงล่ะลูก
เสด็จแม่เดี๋ยว ฝากแป๊บนึง
ครับ วันนี้แม่ไม่มาแต่พ่อมา ไม่เป็นไรเคลียร์กันได้
พ่อหรือแม่
ขอบคุณมากครับแม่ยังไงก็ขยันไว้ให้พรุ่งนี้มั้งนะ
เสด็จแม่
มีความในใจมีอะไรบอกแม่สิลูก
คือกระหม่อมฉันน่ะก็โตขึ้นมากแล้วเสด็จแม่จำได้ไหมพระเจ้าค่ะเสด็จแม่น่ะเคยมั่นหมายกระหม่อมฉันเอาไว้ กับราชธิดาแห่งดินเชียงรุ้ง กระหม่อมฉันน่ะอยากจะพบหน้าสร้อยแก้วเต็มที อยากให้เสด็จแม่น่ะเป็นธุระช่วยยกกองเกียรติยศไปสู่ขอสร้อยแก้วให้กับกระหม่อมฉันหน่อยเถิดพระเจ้าค่ะ
โอ้ ที่ลูกของแม่เนี่ย
เสด็จแม่เดี๋ยว
หลังนิดนึงครับ
เวลาสักครู่ครับ
แท้ก็เรื่องพระกุมารเพคะนั่นน่ะสิสงสัยอยากจะเห็น
โธ คิดว่าจะกังวลเรื่องอะไร ที่แท้ก็เรื่องพระคู่มั่น
ที่ไม่มีสมาธิในการฝึกซ้อมเพราะหวังว่าอยากจะมีเมียนี่เอง
โอ้เสด็จแม่เขาก็โตหมดแล้วสมควรที่จะมีคู่ได้แล้วพี่ค่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ลูกในเมื่อลูกของแม่อยากจะแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาแม่ก็ไม่ขัดข้องอะไรเอาอย่างนี้แม่นางข้าหลวงเพคะ
จริงไหมคะ
เดี๋ยวจัดกองเกียรติยศให้พร้อมเลยนะเพราะว่าลูกชายของฉันจะเดินทางเข้าสู่เมืองเชียงรุ้งเพื่อไปพบพระคู่มั่นสร้อยแก้ววันนี้เพคะองค์หญิง
ดีเพคะ
ว่าพางเอ
ทุกคนจัดกองเกียรติยศ
่ยทางเสด็จเอ่ยด้วยทันใด
ไปด้วยนะ
ไปกับแม่ด้วยนะลูกนะ
พระดวงใจ มุ่งหวัง เอ่ย พบแก้วตา
เปลวพี่อายตามเสด็จอายองค์เชษฐา หวังพบหน้าคู่ไม้ พี่ชายนี้
ไปเลยไม่ต้องเสด็จแม่
ตามแม่มาเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูผู้มั่นสวยกว่าเจ้าแน่
รู้ได้ไง